ตอนนี้เราก็มาถึงวัดบ้านคำเลาแล้วนะคะ อยู่บ้านคำเล่า ตำบลโพนงามบ่ มีวัดสีน้ำเงินที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของยโสธรนะคะ อลังไหมนก สวยมาก เฮามื้อนี้เฮามานี่แดดแจ่มนะคะ เฮาคือสิถ่ายรูปได้งามอยู่ค่ะ วันนี้เรามาแดดแจ่ม แจ่มมาก อันนี้คือทางเข้านะคะ ตอนนี้ก็ไกด์ของเรากำลังทำการถ่ายรูป ปรับแสง เราต้องเข้าทางไหนนี่ นกนก เข้าทางหน้าดีกว่าไหม ทางนู้นเป็นข้างหน้า ตอนนี้เราก็จะกำลังจะเดินเข้าข้างหน้ากันนะคะ สาธุ สาธุ นะชาลิติ นะโมตัสสะ บูชาองค์สักการะองค์ท้าว ก็จะมีฆ้องใหญ่ ฆ้องก็เป็นสีน้ำเงินนะคะ ฆ้องก็เป็นสีน้ำเงิน คือจะประชาสัมพันธ์ประมาณว่า ถ้ามาเนี่ยก็คือ ถ้าแดดร้อนเนี่ยเตรียมร่มและหมวกมาด้วยก็ดีนะคะ คืออากาศแบบ แต่วันนี้เนี่ยหนิงตั้งใจมาช่วงเวลานี้เพราะว่าเราอยากจะถ่ายรูปให้ได้แบบสวยมาก
สวยจังเลยนี่
อันนี้เราตั้งใจมากันเลยนะคะ เนี่ย ในบริเวณ ก็จะมีระฆังนะคะ ระฆังใหญ่นะคะ แล้วก็มีฆ้องใหญ่ที่จะมีพญานาคอยู่ ฆ้องก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะพี่น้อง ฆ้องก็จะเป็นสีน้ำเงิน บรรยากาศวัดก็เงียบสงบนะคะ วันนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวไม่เยอะนะคะ มีที่ มีแหล่ง มีที่เช็คอินด้วย ก็จะมีภายบริเวณนะคะ โอ้สวยค่ะ สวยมาก สวยมากเลย ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสแล้วก็มีแบบ มีพญานาค ขออนุญาตทำเแล้วก็จะมีท้าวเวสสุวรรณนะคะ สาธุ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุค่ะ เดี๋ยวเราจะพา มันจะพายางเขาบริเวณโดยรอบนะคะ ตอนนี้ก็คือเราอยู่ที่หน้าโบสถ์สีน้ำเงิน จะมีองค์พญานาคนะคะ องค์พญานาคเจ็ดเศียรนะคะ เจ็ดเศียร อยู่ที่ ประตูทางเข้าเลยนะคะ ยับออกให้เนี่ย
ร้อน สวยมากเลยอ่ะ
โอ้ร้อนมาก
สวยเนาะ
สวย สวยตัวค่ะบัดนี้เฮาสิขึ้นเทิงๆได้จั่งใดนี่เฮาย่างได้อยู่บ่เจ้าว่า
เปิดดูไม่เปิด